ก้าวไกลแสดงจุดยืนหลังทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษ พรรคก้าวไกลแสดงจุดยืนหลังทักษิณชินวัตรได้รับการพักโทษชี้สังคมไทยต้องการกระบวนการยุติธรรมที่ไม่สองมาตรฐาน อภิสิทธิ์ชน โดยระบุว่าแม้รัฐบาลและนายกเศรษฐาทวีสินมักย้ำในหลายเวทีถึงความสำคัญของการสร้างหลักนิติรัฐที่เข้มแข็งแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์และกระบวนการทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณชินวัตรตลอด 180 วันที่ผ่านมาโดยเฉพาะการได้รับสิทธิรักษาตัวนอกโรงพยาบาลที่เรืออนจำเป็นกรณีพิเศษโดยขาดความโปร่งใสเรื่องอาการป่วยของคุณทักษิณต่อเนื่องมาจนได้รับสิทธิพักโทษเพื่อปล่อยตัวกลับมาใช้ชีวิตที่บ้านนั้นกลับเพิ่มคำถามที่มีในใจของประชาชนจำนวนมากว่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลปัจจุบันสอดคล้องกับหลักการบังคับใช้กฎหมายกะ บอทุกคนอย่างเท่าเทียมกันไม่เลือกปฏิบัติหรือไม่ แน่นอนว่าหากมองไปที่อดีตในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกรัฐประหารปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณทักษิณเป็นบุคคลที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางวิถีประชาธิปไตยจนทำให้ประชาชนจำนวนมากตั้งคำถามต่อความเป็นธรรมของคดีความกระบวนการทางกฎหมายและบทลงโทษที่มีต่อคุณทักษิณ แต่หากมองมาที่ปัจจุบันเมื่อคุณทักษิณตัดสินใจนำตนเองกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมในประเทศก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันว่าคำชี้แจงของรัฐบาลต่อคำถามสำคัญทั้งเรื่องสุขภาพของคุณทักษิณที่ผ่านมาหรือเกณฑ์ที่ใช้ในการอนุมัติให้คุณทักษิณได้รับการพักโทษไม่สามารถทำให้สังคมหยุดตั้งคำถามได้ถึงความเสมอภาคในการบังคับใช้กฎหมายและการปฏิบัติเมื่อเปรียบเทียบกับนักโทษและผู้ที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองคนอื่น ฮ่าฮ่า พรรคก้าวไกลยืนยันว่าสังคมไทยต้องการระบอบประชาธิปไตยที่ยึดหลักนิติรัฐและกระบวนการยุติธรรมเพื่อทุกคนปราศจากระบบสองมาตรฐานหรือนิติรัฐแบบอภิสิทธิ์ชน ดังนั้นหากรัฐบาลต้องการจะอำนวยความยุติธรรมให้แก่คุณทักษิณในฐานะผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งหรือการกลั่นแกล้งกันทางการเมืองแนวทางในการดำเนินการต้องไม่ใช่การตอกย้ำระบบสองมาตรฐานของกระบวนการยุติธรรมในประเทศหรือส่งเสริมให้ใครคนใดคนหนึ่งได้รับอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นในทางกฎหมายแต่รัฐบาลต้องยึดแนวทางที่อำนวยความยุติธรรมให้แก่ทุกคนอย่างทัดเทียมกัน จันทร์ส่องหล้าไม่เหงาพบรถคุณหญิงพจมานเลี้ยวเข้าบ้าน จันทร์ส่องหล้าไม่เหงาพบรถคุณหญิงพจมานเลี้ยวเข้าบ้านปิดม่านไม่ปรากฏตัว กรณีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 18 กุมภาพันธ์ 67 นายทักษิณชินวัตรออกจากโรงพยาบาลตำรวจหลังจากได้รับการพักโทษและเดินทางเข้ามาพักที่บ้านจันทร์ส่องหล้าในซอยจรัญ 69 เขตบางพลัด ล่าสุดทีมข่าวยังคงปักหลักรอติดตามสถานการณ์ที่หน้าบ้านจันทร์ส่งล่าโดยเมื่อเวลา 9:49 น.มีรถตู้สีบรอนซ์เงินเลขทะเบียน 4 ขท 2566 กรุงเทพขับเข้าไปภายในบ้านโดยมีรายงานว่าเป็นรถของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์อดีตภรรยาของนายทักษิณโดยรถดังกล่าวมีการปิดม่านมิดชิดจึงไม่สามารถเห็นว่ามีใครอยู่ภายใน จากนั้น 10 นาฬิการถโตโยต้าฟอร์ดทะเบียน 8 กต 45 กรุงเทพเข้าไปภายในบ้านด้วย ขณะที่สื่อมวลชนยังคงเกาะติดที่หน้าบ้านนายทักษิณอย่างใกล้ชิด โดยมีรายงานข่าวว่าตลอดทั้งวันจะไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆไม่มีการนิมนต์พระมาทำบุญตามที่มีกระแสข่าวก่อนหน้านี้